สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วครับกับช่อง IT ReviewApp ครับซึ่งเป็น channel ที่จะมีเทคนิคดีๆ มาแนะนำในการใช้งานแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนกันครับ วันนี้เรามาพบกับอีก 6 วิธีนะครับ 6 วิธีการป้องกัน การแอบดูข้อมูลในแชทไลน์แล้วก็การป้องกันการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวในไลน์นะครับมีวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปปฏิบัติพร้อมกันครับ ครับแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในวันนี้นั่นก็คือแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับเป็นที่แน่นอนและก็เข้าใจตรงกันว่า ไลน์ นั้นเราสามารถเข้าใช้งานได้ 3 รูปแบบด้วยกันคือ อันที่ 1 ก็คือเข้าผ่านตัวสมาร์ทโฟนของเรานะครับ อันที่ 2 ก็คือสามารถเข้าใช้งานได้ใน iPad และก็อันที่ 3 คือสามารถเข้าใช้งานได้ใน PC หรือ Personal Computer ที่เราเข้าใจกันนะครับทีนี้วิธีการป้องกันใน 6 วิธีการที่ผมจะนำเสนอในวันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปปฏิบัติพร้อมกันครับ ขั้นตอนแรกตัวแรกที่เราจะทำการเข้าไปนั่นคือท่านเข้าไปที่ตัว ไลน์ แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ เสร็จปุ๊บปกตินั้น เวลาที่เข้ามาที่ ไลน์ มันจะมาเจอช่องแชทก่อนอันดับแรกครับ ให้ท่านคลิกที่คำว่า หน้าหลักตรงนี้แล้วกันนะครับ เมื่อคลิกหน้าหลักปุ๊บแล้วท่านก็เลื่อนขึ้นไปที่ตัวฟันเฟืองครับ ไปที่เมนูตั้งค่ากด1ครั้งครับที่เมนูตั้งค่า เทคนิคแรกที่เราจะทำการนะครับ นั่นคือให้ท่านไปที่โปรไฟล์แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ไปที่โปรไฟล์เสร็จแล้วคลิกที่โปรไฟล์ เทคนิคแรกที่เราจะทำการป้องกันนั่นคือการปิดการแชร์รูปในโปรไฟล์นะครับ ปกติเราจะถูกเลือกตรงนี้อยู่นะครับ ให้ท่านปิดออกไป และก็ให้ทำการยกเลิกการอนุญาตให้เพิ่มเพื่อนด้วย ID นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคตัวที่ 1 ที่เราจะทำการนะครับปิดไว้ไม่ให้หรือป้องกันการเข้าถึงในข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ เสร็จแล้วที่ที่ 2 ให้ท่านกลับไปที่การตั้งค่าเมนูเดิม โดยการคลิกที่โปรไฟล์ตัวเดิมนี้แล้วกันนะครับ คลิกเข้าไป เทคนิคที่ 2 นี้ท่านเข้าไปที่นะครับการตั้งค่าแล้วเลื่อนเมาส์นะครับมาที่คำว่าการแจ้งเตือนนะครับ คลิกเข้าไปที่การแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ ทีนี้เลื่อนลงมาด้านล่างครับ จะมีการแจ้งเตือนอยู่หลากหลายประเภทด้วยกัน นั่นคือนะครับให้ท่านมาดูที่ตัวนี้แล้วกันนะครับแอปพลิเคชันที่เราจะอนุญาตให้เข้าถึงให้ท่านคลิกเข้าไปที่ แอปพลิเคชันที่เราจะอนุญาตให้เข้าถึงปกติเวลาที่เราลงทะเบียนผ่านระบบหลายๆอย่างที่เป็นลักษณะเป็น Cloud Computing หรือ Social Network นั้นจะให้เราเข้าถึงข้อมูลในไลน์ของเรานะครับเนี่ยก็คือแอปที่ผมอนุญาตให้เข้าถึงในข้อมูลไลน์ของผมนะครับ ผมจะทำการปิดไป นะครับวิธีที่2นะครับวิธีการปิดแอปพลิเคชันที่เราไม่อนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลในไลน์ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ให้ท่านคลิกกลับเข้ามาที่เมนูเดิมนะครับ คือตัวนี้นะครับ เราจะไปเรียนรู้เทคนิควิธีการที่ 3 ของเรานั่นคือ ไปที่การตั้งค่าเสร็จแล้วเลื่อนมาที่คำว่าแชทตรงนี้แล้วกันนะครับ ที่แชทนะครับแล้วคลิกเข้าไปที่แชทนะครับ เสร็จแล้วให้ท่านเข้าไปที่คำว่านะครับ เลื่อนเมาส์ไปที่คำว่า นะครับประวัติตรงนี้แล้วกันนะครับประวัติจะมี2รูปแบบคือนะครับเราอาจจะเล่นไลน์ในเครื่องเราแล้วมีบังเอิญว่าเราเคยเล่นไลน์ที่เครื่องที่ออฟฟิศหรือหน่วยงานของเราอาจจะมีคนที่แอบเผลอเข้าไปดูในตรงนั้นในขณะที่เราเล่นในสมาร์ทโฟนเราหรือเปล่านะครับท่านสามารถลบได้โดยการไปคลิกที่อันที่1คือลบประวัติการแชททั้งหมดนะครับเราสามารถลบได้นะครับคลิกเข้าไปปุ๊บระบบจะบอกว่าถ้าลบแล้วคุณจะไม่สามารถดูประวัติการแชทได้อีกนะครับถ้าต้องการลบก็สามารถคลิกที่ปุ่มลบตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้ผมยกเลิกไปและอันที่2คือการลบไฟล์ในห้องแชทครับกดเข้าไป1ครั้งครับสามารถลบเมื่อลบไฟล์ทั้งหมดแล้วนะครับ นะคุณจะไม่สามารถดูไฟล์นั้นได้อีกต่อไปนะครับในกรณีที่เราต้องการลบไฟล์ในห้องแชทก็สามารถลบได้นะครับก็กดยกเลิกไปกรณีนี้มีไว้เพื่อบางทีมีคนท่านอาจจะมีการระแวงว่ามีคนเห็นข้อมูลที่เราเคยแชทเคยคุยกันในไลน์ก็สามารถลบตรงนี้ได้นะครับเทคนิคต่อไปนั่นคือเทคนิคที่4ท่านกลับมาที่ตัวแชทเหมือนเดิมนะครับ เทคนิคที่ 4 ที่ผมจะนำเสนอนั้นก็คือให้ท่านอยู่ที่เมนูตั้งค่าแล้วท่านเลื่อนไปที่คำว่าความเป็นส่วนตัวนะครับความเป็นส่วนตัวกดตรงนี้แล้วกันนะครับปุ๊บมา แล้วเลื่อนลงมาที่คำว่านะครับตัวนี้นะกันนะครับเข้าถึงข้อมูลจากแอป ภายนอกนะท่านกดเข้าไป1ครั้งครับแต่ทีนี้เวลาที่เราติดตั้งไลน์ใหม่ๆนี่ปุ๊บเขาจะอนุญาตให้เราเข้าถึงนะครับข้อมูลจากแอปภายนอกเข้าได้หมดเลยให้ท่านมาปิดคำว่าไม่อนุญาตนะครับไม่อนุญาตครับปิดเลยทั้งหมดเลยนะครับไม่อนุญาตนะครับเพียงเท่านี้ก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงจากแอปภายนอกได้แล้วนะครับทีนี้ก็คลิกกลับไปนะครับเทคนิคตัวต่อไปคือเทคนิคตัวที่5นะครับให้ท่านคลิกเข้ามาที่คำว่าการตั้งค่าเหมือนเดิมตรงนี้นะครับแล้วท่านเลื่อนไปที่คำว่าบัญชีนะครับบัญชีนะครับให้ท่านเลื่อนลงมาที่ด้านล่างตรงนี้แล้วกันนะครับคือ อนุญาตให้เข้าสู่ระบบนะครับซึ่งเหมือนที่ผมได้นำเรียนตั้งแต่ต้นว่าเราสามารถเข้าได้3ช่องทางคือเข้าผ่านทางตัวสมาร์ทโฟนเองหรือทาง iPad หรือทาง PC หรือ Personal Computer นะครับให้ท่านปิดการเข้าถึงนะครับตรงนี้ให้เรียบร้อยครับท่านที่กำลังเล่นอยู่ผ่านตัว iPad หรือตัวในตัว PC เองนะครับถ้าเราติ๊กปุ่มนี้เมื่อไหร่ปุ๊บนะครับคนที่กำลังดูไลน์ของเราอยู่นั้นก็จะถูก logout ออกโดยอัตโนมัติครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับที่เราแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับและเมื่อท่านทำขั้นตอนที่5ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็คลิกกลับมาที่ปุ่มบัญชีตรงนี้นะครับแล้วมาที่การตั้งค่าเทคนิคสุดท้ายที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับในการป้องกันการเข้าถึงข้อมูลของเราหรือการป้องกันการแอบดูข้อมูลแชทในไลน์ของเรานั่นคือ เทคนิคการเปลี่ยนรหัสผ่านอันนี้เป็นเทคนิคขั้นสุดยอดแล้วกันนะครับที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับให้ท่านมาที่คำว่าการตั้งค่านะครับ แล้วท่านก็มาที่คำว่า ตัวบัญชีนะครับเนี่ยจะบอกว่ารหัสผ่านลงทะเบียนแล้วให้ท่านคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งทำการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะครับในที่นี้ผมจะเปิดให้ท่านดูแล้วกันนะครับว่าผมเปลี่ยนเป็นรหัสผ่านอะไรทั้ง2อันนะครับ ในที่นี้ผมจะพิมพ์เป็นตัวภาษาอังกฤษแล้วห้ามพิมพ์ตัวอักษรที่ซ้ำกันนะครับผมก็จะพิมพ์เป็น1 2 3 4 แล้วก็1 2 3 4 แล้วกันนะครับ ช่องข้างล่างยืนยันอีกครั้งนะครับตัว T นะครับแล้วก็1 2 3 4 แล้วก็1 2 3 4 นะครับรหัสผ่านจะบอกว่ารหัสผ่านตรงกันแล้วเสร็จแล้วเราคลิกที่คำว่าใช้รหัสผ่านนี้นะครับกด1ครั้งครับปุ๊บ นะครับโอเคเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับเพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะป้องกันการเข้าถึงข้อมูลนะครับ จากบุคคลภายนอกและก็การป้องกันการแอบดูแชทในไลน์ของเรานะครับ โอเคครับวันนี้ผมนำเสนอ 6 เทคนิคในการนะครับนำเสนอในการใช้งานไลน์เพื่อป้องกันการเข้าถึงข้อมูลจากเรานะครับ ของเราจากท่านอื่นก็เริ่มที่จะพูดช้าไปนิดนึงนะครับ6เทคนิคในการป้องกันการเข้าถึง ข้อมูลของเรานะครับจากเครื่องอื่นแล้วก็การป้องกันการแอบดูแชทในไลน์ของเรานะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับท่านนะครับผมคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไรอย่าลืมกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่มติดตามหรือปุ่ม Subscribe แล้วกดปุ่มรูปกระดิ่งเพื่อติดตามการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทาง channel ของเราอย่าลืมติดตามว่าเราจะมีเทคนิคดีๆอะไรใหม่ๆมาฝากท่านอีกในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ